สวัสดี Socialcam แล้วก็เพื่อนๆ วันนี้แพรมีแพรขโมยของเล่นใหม่ของพลอย <laughs> มาอัด คือพลอยพลอยเพิ่งซื้อไอเนี่ยมา แต่พลอยไม่รู้จะเรียกว่ายังไงมันเป็นตาข่ายแบบเนี้ย เห็นปะ อืมนั่นแหละคือของเล่นใหม่ ที่แพรจะเอามาโชว์ จริงๆมันเป็นของพลอยนะ แต่แพรแอบแอบเอามาอย่าบอกพลอยนะ เดี๋ยวพลอยจะเห็นอีกทีนึงคือตอนแพร ลงคลิปเรียบร้อยแล้ว มันก็คือตัวตีโฟมนั่นเองโอ้ดูผมนี่ แพรเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งกลับจากทำงาน แล้วก็กะว่าจะงีบสักหน่อยนึงวันนี้ตากฝนเยอะรู้สึกเหมือนตัวเองจะป่วยก็เลยว่าจะกินยานอนก่อนไปรับพลอยทำกลับจากทำงานประมาณสี่ทุ่ม อืม อ่ะแต่วันนี้แพรไม่มีโฟมในบ้านเลยคือมันหมดทุกอย่างหมดทุกอย่างเลยเหลือแค่อันเนี้ย อะไรอ่ะมันเป็นชาเขียวอ่ะ Green Tea Foaming Cleanser อย่าเรียกว่ารีวิวเลยนะเรียกว่าขโมยของเล่นเพื่อนมาโชว์ให้ดูดีกว่า ก็บีบมันประมาณเนี้ย จริงๆมันก็มีโฟมอย่างอื่นนะที่แบบดีๆกว่านี้อันนี้คือแพมมีอยู่ในบ้านอยู่อย่างเดียวนะประมาณนี้ก็ยัดมันเข้าไปในถุงเนี่ย ที่เอามาให้ดูเพราะว่ามันรู้แพมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นปกติเนี่ย ตอนเราตีโฟมเองด้วยมือแบบถูๆๆธรรมดาเนี่ยกว่ามันจะขึ้นใช่ป่ะมันยากอ่ะกว่ามันจะแบบออกมาเยอะอะไรเงี้ยกว่ามันจะนุ่มกว่าแบบเหมือนในทีวีอ่ะนึกออกว่าในทีวีแบบโหออกมานุ่มมากดูแบบน่าใช้อ่ะ แต่นี่คือก็เอาเนี้ยถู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 เหมือนเราซักผ้า ถ้าเป็นปกตินี่กว่าจะได้โฟมนุ่มๆใช่ไหมตีไปเถอะค่ะเป็นชาติไม่ได้หรอก โฆษณาก็คือโฆษณาวันยังค่ำอ่ะนึกออกใช่ไหม แล้วทีนี้ก็รูดมัน รูดมันเลย ก็ได้ตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วอะ เดี๋ยวอีกทีนะอีกที แค่ขี้เกียจไงด้วยความที่แบบอยากนอนอะแต่ก็อยากขโมยของเพื่อนมาโชว์ไง นี่ถ้าพลอยรู้พลอยต้องแบบ อะไรอะ เอาของพลอยมาได้ยังไงนึกออกว่า สไตล์สไตล์นางล่ะ เดี๋ยวต้อง รีดมันก่อน โอ้ยพอแล้วแหละแค่นี้แหละไม่เล่นละ ขี้เกียจ ขี้เกียจมากเลยอ่ะคือแบบอยากนอนอ่ะ เอาแค่นี้นะ จริงๆมันจะได้เยอะกว่านี้ เห็นปะเนื้อมันจะแน่นๆแน่นๆน่ะ ทำจริงๆมันไม่ได้อย่างนี้หรอกนะคือถ้าแบบใช้มือถูจริงๆมันไม่ได้ขนาดนี้แล้วก็โบ๊ะลงไปบนหน้าเลย รู้สึกพลอยจะไปเห็นคลิปของเอ่อพี่ที่ญี่ปุ่นชื่อ อะไรสักอย่างพลอยเรียกคุณนายปลาดิบอ่ะอืม เหมือนโกนหนวดไหม อืม เดี๋ยวเราจะทำซานต้ากัน โอ้โหเหมือนไหม อืม <laughs> ดูดิ จริงๆมันก็เยอะนะ พอละ ทาให้ทั่ว อย่าเล่นไป เดี๋ยวมันจะแสบตา โอ้เข้าตาแล้วอ่ะ อืม ก็ถูๆมันไป ตามปกติ เห็นพลอยบอก คือแพรไม่รู้หรอกไอ้เรื่องอย่างเงี้ย คือพลอยบอกเท่านั้นแหละ พลอยบอกว่าที่ต้องทำแบบให้มันฟูฟูโฟมเป็นโฟมแบบนิ่มๆเนี่ย เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ มือเราจะได้ไม่สัมผัสกับผิวหน้าโดยตรง แต่จะมีไอ้โฟมพวกเนี้ย ฉาบอยู่ อืม พลอยบอกว่ามันทำให้หน้าเราเป็นสิวน้อยลง ซึ่งจริงๆแล้วหน้าแพร ก็เป็นสิวอยู่ดีแหละ ถามว่าหายไหมก็ ไม่ช่วยอะ ก็ถูๆไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเออมัน ไม่สนุกแล้วอะ ถ้าอย่างแพรคือแพรยังสนุกแพรก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ทำนู่นทำนี่ฉาบหน้า แล้วก็เอามีดโกนมา ปื๊ด เหมือนป่ะ นี่ ดูดีไหม อืม เพอเจอร์ว่ะ เล่นอะไรมันเด็กๆ โอเค ไปล้างหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวมา เสร็จแล้ว อู้ ยังไม่เลอะ ยัง ยังไม่สะอาด ยังเลอะอยู่ ยังไม่เลอะ โอ้ เพอเจอร์ โอเค วันนี้เอาของเล่นมาโชว์เท่านี้แหละ ลองไปหาดู พลอยซื้อมาในราคา หกสิบบาท หกสิบบาทที่ เอ่อ ร้าน ไดโซะ ลองไปหาดูนะ แล้วเดี๋ยวพลอยก็จะเห็นตอนแพรอัดเรียบร้อยแล้ว